บางคนโดน 200 ล้าน จ๊ะเผยมีดาราหนักกว่า ตอบโยงจ๊ะเสียเงินเพราะใบเตยจริงไหม เผยไปรู้อะไรลึกๆมา บางคนโดน 100-200 ล้าน จ๊ะเผยมีดาราเจอหนักกว่า ตอบชัด คนบอกจ๊ะเสียเงินเพราะใบเตยจริงไหม ยันที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับพิงกี้ ดีเจแมน และใบเตย เกี่ยวกับ2คนที่ชวนตั้งใจจะหลอกจ๊ะ อาร์สยามเปิดใจในรายการแฉ ปมตกเป็นผู้เสียหายแชร์ลูกโซ่ Forex-3D เป็นเงินกว่า 20 ล้าน ทุกวันนี้ต้องทำงานใช้หนี้ มดดำ คชาภาพิธีกรรายการถามว่าพระเอกช่อง3เป็นคนชวนหรือเปล่า จ๊ะรีบบอกว่าไม่ใช่พระเอก แต่เป็นชื่อผู้หญิง ชื่อแก้มบุ๋ม ที่ไม่ใช่แก้มบุ๋มดารา พาไปทำศัลยกรรมนมที่เกาหลี 2 สัปดาห์ พานั่งเฟิร์สคลาสไปกลับ ดูแลดี จะเปิดให้ดูตลอด เทรดหุ้นขึ้นอย่างนี้ ให้ดูจนเชื่อถือ แต่ก็ค่อยๆลง ไม่เยอะ จนมาตัดสินใจลงเยอะๆ เพราะเขาเอาคนโน้นคนนี้มาอ้างอิง เป็นลูกตำรวจบ้าง ตำรวจบ้าง ทหารทนายความอัยการมาลง ซึ่งมีตัวตนจริงๆ เราเลยอัดเข้าไปใหญ่เลย ไม่ขอพูดถึงตัวเงินแล้ว เครียดแล้วนะ วันก่อนแม่ตือโทรมาดีใจลูกสาวได้เงินคืนแล้ว ยืนยันว่ายังไม่ได้เงินคืนเลย มดดำบอกว่าตอนนั้นทำรายการอยู่จะมารอให้ไปช่วยทวงเงิน บอกเดี๋ยวแบ่งให้คนละ10ล้านจาก20ล้าน จ๊ะบอกว่าหนูให้แม่ไปทวงเงินมา3ปีแล้ว ยังไม่ได้สักบาท แม่ไปทวงที่ไหน ก็คิดว่าทวงง่ายๆ เงินมันไปหมดแล้ว มันหนีไปนอกประเทศให้ไปทวงยังไง สรุปวงในที่บอกว่าจะได้เงินคืนแล้ว จ๊ะบอกชัดๆเลยว่า 1,000,000% ย้ำว่าไม่ได้ รอเฉลี่ยทรัพย์เหมือนคนอื่นเลยถามว่ามีคนโดนเยอะกว่านี้อีกจริงไหม จ๊ะกล่าวว่าจริง บางคนโดน 100-200 ล้าน หนูอยู่ในกลุ่มผู้เสียหาย 9,000 กว่าคน แต่จริงๆผู้เสียหายมีหลายหมื่น จ๊ะยังได้ชี้แจงด้วยว่าคนชอบมองว่าพี่เตยใบเตยสุธีวันชวนหนู เพราะอยู่ค่ายเดียวกัน พี่เตยไม่เคยมาชวนหนูเลย พอรู้ว่าแชร์ลูกโซ่ความมันแตกแล้ว ก็โทรมาให้กำลังใจบ้างคนบอกจ๊ะเสียเงินเพราะใบเตยด้วย จ๊ะย้ำชัดว่าไม่ใช่ คนชอบไปโยงที่หนูโพสต์หมายถึงคนที่ชวน2คน ซึ่งเข้าไปเรือนจำพร้อมกับพิงกี้สาวิกาแล้ว ที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับพิงกี้ พี่แมน หรือพี่ใบเตยใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับคนที่ชวนหนู แล้วก็ตั้งใจมาหลอกหนู เพราะหนูไปรู้อะไรลึกๆข้างในมา ถามว่ามีดาราโดนกันเยอะกว่าจ๊ะอีกหรอ จ๊ะกล่าวว่ามีเยอะ มดดำบอกว่าดาราเรารู้จักไหม จ๊ะได้ตอบว่าแม่รู้จักอยู่แล้ว มดดำถามต่ออีกว่าเราสนิทไหม จ๊ะได้ตอบว่าแม่สนิทกับทุกคน มีดาราโดนเยอะกว่าจ๊ะอีกหรอ ทำไมเขาไม่มาแจ้งความ จ๊ะกล่าวว่าหนูว่าเขาน่าจะได้คืนบ้างแล้ว เพราะบางคนสนิทไง ดาราหนูว่าเล่นกันเยอะ แล้วก็รู้ตัว ส่วนมากจะได้ มีหนูนี่แหละที่เสีย เลยโง่โง่เง่าเง่าไปแจ้งความ ดาราบางคนลงตั้ง 40-50 ล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด